มาช่วงสุดท้ายนะคะช่วงนี้กลายเป็นเกมเพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องเกี่ยวกับเพลงนะครับ
ครับผม
รักหมดแก้ว
เกี่ยวกับการดื่มด้วย
อ่ะเราก็เลยมีเกมมาให้เล่นคุณจะตั้งอธิบายเกมเซ
เป็นเป็นช่วงเทศกาลนะครับเป็นคริสต์มาสเราก็ต้องมีเล่นเกมกันบ้างนิดนึงนะก็อย่างที่พี่ก้องบอกไปแล้วว่าเราจะมีการเล่นเกมเพราะฉะนั้น
ตั้งใจไป
เป็นหนังเกี่ยวกับเพลงด้วยต้องเล่นต่อเพลงเป็นเกมใหม่มากๆอธิบายกติกาหน่อยครับ
อ้าวคุณเป็นไรอายอะไรเขาเหรอเห็นไม่กล้าจ้องตาออฟเขาไม่เป็นไร
แววตาพี่ออฟจะกลืนกินพี่เขาไปแล้ว
อ่ะต่อ
เข้าใจเลย
คือเดี๋ยว
ขนาดอยู่ใกล้ๆยังอยากถีบเลยเนี่ย
จะขึ้นก่อนว่าที่ใครขึ้น และตัวลงท้ายของเพลงอย่างเช่นว่าถ้าร้องเพลงต้องสู้จึงจะชนะชนะคือคำว่าชนะจะต่ออะไรคนเราก็ต้องต่อคำว่าชนะให้ได้
ก็
ถ้าไม่ได้
เอาคำเลยเหรอฮะ
เอา
เอาอักษร
พยางค์พยางค์
พยัญ
พยัญชนะ
เอาตัวสะกด
โอเค
ตัวสะกด
เอาตัวสะกดเหรอ
ตัวสะกดดีกว่า
เอาสะกด
ชนะอย่างเงี้ยก็นอนหนู
อ๋อ
ก็ร้องนอหนูก็นะจ๊ะนะจ๊ะอย่างนี้ร้องไปสิ
อ๋อคือต่อเพลงแบบนี้ได้
มันมันมันจะง่ายกว่าพยัญชนะไง ถ้าเกิดตัวสะกดอย่างเช่นแบบว่า
เอาแค่ร้อง
นักเราก็ต้องต่อด้วยคำว่ารักหรือปักอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะว่าเราให้แค่ห้าวิ
ให้ร้องแค่คนหนึ่งหนึ่งฮุกนะเพราะเกินหนึ่งฮุกพี่ต้องเสียลิขสิทธิ์
จริงๆแค่ฮุกก็เสียแล้ว
ไม่เกินแปดจังหวะ
ไม่เกินเจ็ดคำแล้วกัน
ไม่เกินสองห้องครับ
นะเพราะเดี๋ยวพี่เสียเพิ่งบริษัทพี่ไม่ได้รวยมาก
บอกออฟได้
ทำไมอ่ะ
ออฟมันรวย
โอ้โหค่ะ
ออฟให้เป็นล้านล้านแล้วอ่ะใครจะเริ่มก่อน
มีอะไรดื่มไหมครับ
ในกลุ่ม
เอาให้เมาเมาก่อน
คุณป๊อปจะให้ใครเริ่มก่อนดีในกลุ่มอ่ะน้ำหวานไม่แหละน้ำหวานสงสารเขา
อ่ะ
น้ำหวาน
อ่ะน้ำหวาน
เดี๋ยวให้ให้หวานเริ่มง่ายอ่ะพี่ปอนเริ่ม
เริ่มอย่างนี้นะเริ่มปุ๊บพอเราชี้ไปขึ้นตรงไหนมันก็ต้องเริ่มต่อ
เอา
อ้าวอย่างนี้ดีกว่า
ใจไม่ทันเลย
เอาเลยมาอ่ะอ่ะปอนคนแรกปอนลูกปอนร้องกันลูกปอนเอาไมค์มาสิลูกเอาไมค์มาร้องไหม
ไวเลสแล้วเดี๋ยวนี้
เอาพี่ปอนคนแรก
เอาปอนคนแรก
เอาวนวนวนมาทางนี้นะ
ปอนเป็นกลัวพี่ว่ะออฟ
ใช่ใคร
มันไม่รู้ว่าพี่มีขุมทรัพย์
เขาก็กลัวออฟ
ใครกลัว
ไอ้พวกนี้ก็กลัวออฟ
กลัวทำไมเราเรามีขุมทรัพย์อยู่ขุมทองอ้าวจะใครเริ่มคนแรกเลยเขาหมดเวลากูละ
พี่ปอนอ่ะพี่ปอนเลยเริ่มเลย
เพลงเพลงหนังเราแล้วกัน
ได้เลย
ให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี
อ่ะ
โอ้โห
หนึ่ง
ตอนเด็ก
ดอเด็กดอเด็ก
หนึ่ง
สาม
อ่ะ
สาม
อะไรอ่ะ
ไปไปไป
อะไรอ่ะโดเด็กอ่ะ
พี่ก็นึกอยู่เหมือนกันเอาเป็นพยัญชนะได้ไหมคะ
แต่โอเค
พยัญชนะก็ได้
อ่ะแก้วเดียว
แก้วเดียว
เอาเป็นพยัญชนะ
น้ำหวานมึงสวยไหมเอาแก้วใหญ่มา
เฮ้ย
เอาแก้วใหญ่
พี่ก้องพี่ก้อง
น้ำอะไร
อันนี้เลือกได้ไหม
อุ้ยมันมีมีอะไรเป็นขนๆนะ
วุ้นมีวุ้น
เอาเหรอ
เลือกได้เลือกน้ำดีไปแล้วด้วย
อะไรอ่ะ
น้ำอะไร
ไม่ต้องกลัวน้ำที่นี่กินได้หมดลูก
ดื่มเลยครับ
คุณคุณขอพี่ขอพี่
เกือบ
เดี๋ยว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 ดิมันพุ่งมาเนี่ย
บอกคุณคุณขอพี่ขอพี่
ไม่ไม่มีแอลกอฮอล์ครับไม่มีแอลกอฮอล์
อันนี้น้ำอะไรน้ำมะนาวปะ
อะไรของมึง
น้ำมะนาวใช่ไหม
มะนาว
อ๋อนี่น้ำมะนาว
อ่ะน้ำหวานขึ้นต่อลูก
หวานขึ้นมา
ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิด
เกิด
กอไก่เหรอ
ที่ใครที่
กอไก่กอไก่
ไก่อย่าเพิ่งกอไก่
กอไก่
เขาให้ชี้ไม่ใช่เหรอ
จากกัน
สาม
เธอเตรียมหัวใจมาก่อนกอไก่
หนึ่ง
ก่อนท้องฟ้าจะสดใสก่อนความอบอุ่นของไออยู่ในหนังด้วย
สรุปจบที่คำอะไร
แดดดอเด็ก
หนึ่งสอง
ห้า
สี่
เร็ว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 
เธอรู้ไหม
เขาให้แค่เจ็ดคำ
ขอไข่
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 สอง
สามสี่ห้าจับ
จับเลยจับเลย
จับเลยขอไข่ขอไข่ก็ร้องเพลงที่มีไข่ไข่อะ
อะไรอ่ะ
ก็ขอไข่ไง
โอ้ย
โอ้โห
จะกินไปฉี่ก่อนได้ไหมครับ
อ่าไม่ไม่ต้องเลือกครับผม
โอ้ เอาละ
ไม่ต้องเลือกครับผม
พี่ไม่ต้องกินยาระบายแล้วล่ะ
ถ้าเป็นปืนอย่างงี้เรียกยิงหมดโม่
โอ้คือผมปวดฉี่มากเลย
ไม่เข้าห้องน้ำไปพร้อมๆกันแล้วเนี่ย
พี่ โอ้ตายแล้วโอ้โหกินน้ำเนี่ย
เฮ้ยดูท่าดูกินหมอนะเนี่ยดูท่าตอกกิ่งเนี่ยแล้วมีมะนาวบีบกับเกลือหน่อย
แอนถามพี่น้
โอ้น้ำเยอะจริงๆอ่ะเริ่มเริ่ม
โอ้โห พี่เอ็ม
เริ่ม
น้ำเลยอ่ะ
เราจะทำตามสั
เฮ้ย
เดี๋ยว
พี่สองพี่สอง
ยอหญิง
ยอโอ้ยากอะยอหญิงอะหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่
ครับผม
ห้า
ทำร้าย
เป็นนักร้องจริงปะวะ
โอ้พี่ยอหญิง
ยอหญิงยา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 หญิงหญิงเยอะ
ไม่ใช่ไม่มี
ยอหญิงยากนี่ยา
ยอหญิง
ห้าแก้ว
โอ้ยแนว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 
ผมการชิมที่ออฟต้องหนึ่งของทหารกำลัง
เอาเลยค่ะโอ้ยพี่สองเดี๋ยวท้องเสียนะ
นี่ได้มึงเอาตะกะอะไรมาคิดว่าแอน
ก็รวมๆกันไง โอ้โห ดูหน้า
โอ้มีซีดด้วย
น้ำอะไรอ่ะพี่สงน้ำอะไรบ้างอ่ะ
บอกไม่ถูกเลย
ไม่ทำหน้าทำหน้า
จะกินหน้าเหมือนจะกิน
โอ้โห
เหมือนจะกินนั่นเลยที่กินมัน
ไม่เตยไม่เตยไม่เตย
อ้าเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตดเหรอ เปล่านะ
มีอ่ะ
อ้าเมื่อกี้
อ่ะ
คิดถูกเลยที่กินปิดท้าย
ทำไมอ่ะ
อร่อย
อ๋อ
มีหลักการมีหลักการ
สงร้องต่อสงสงร้องสุดท้ายแล้วยัดยาให้ออฟหาตัวลงเลยยัดยาให้ออฟ
ยอหญิง
สงเอาเลยเดี๋ยวหญิงยากนะเว้ย
พอแล้วฮูก
พี่สง
แล้วเธอก็เดินจากไป
ปอปลา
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 อุ้ยง่ายปอปลาหนึ่ง
ลูกนะน้ำตาที่ริน
นี่ ไหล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 ที่ไงต่อไหล
ไหลไหลไหล
หนึ่ง
ลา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 บีบา
ไม่ได้ทั้งจับ
เป็นอะไร
บราซิเลียนครับ
เพลงบราซิล
ครับผมบราซิล
น่าเกลียดมาก
อ่ะพี่ปอพี่ปอ
บอลโลกครับบอลโลก
แพ้สีข้างแดง
พอดีหมดหมดช่วงบอลโลก
สอง
สองแก้ว
แก้วขอหนักหนักขอหนักหนัก
สองแก้วเลือกเลย
สีขาวสีขาว
น้ำอะไรวะ
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
นี่น้ำแย่พอกันในหนัง
น้ำบวยน้ำบวย
เหมือนกันสองอันเลย
น้ำบวยน้ำบวยใช่ไหม
หรือวุ้นหรือวุ้น
บวยป่ะ
เข้มมาก
สุดยอด
อ่ะ
โอเค
ตามที่ศึกษากันนะคะเอาถามนิดนึงค่ะอยากรู้ใครเป็นคนตัวแทนตอบว่าทำไมต้องดูภาพยนตร์เรื่องรักหมดแก้ว
อืม
ทำไมคะบอก
เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ครบรสแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบแฟน ความรักแบบเพื่อน แล้วก็ภาพยนตร์ของเราเนี่ย คือจะเผยอีกมุมมองหนึ่งของวงปาร์ตี้ วงเล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ย วงเนี้ยเป็นยังไงทำไมคนถึงชอบไปปาร์ตี้ แล้วมันสนุกยังไง คนที่อาจจะไม่เคยไปปาร์ตี้อาจจะได้มาดูแล้วก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือหนังเรื่องนี้เรามาในช่วงช่วง
ปีใหม่
season celebrate เลย
คริสต์มาสปีใหม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องราวของความสุขครับเน้นความสุขแล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวโยงกับแอลกอฮอล์บ้างแต่ว่ามันพูดในในแง่มุมที่ดีถึงแม้เหล้ามันจะทำร้ายตับบ้างแต่ก็ไม่ทำร้ายหัวใจใครนะครับ
คมมาก
นี่คือเรื่องสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เตรียมตัวไปดูกันแล้วก็เตรียมไปสังสรรค์กับเพื่อนแบบมีสติครับทุกคนครับ
นี่อ๋ออ๋อเขาพูดแบบมีสติมากเลยนะ
พูดดี
พูดดีมากเลยอ๋อพูดอะไรอ่ะ
คือจริงๆอ่ะเอาจะบอก
ไม่ใช่เกม
จบแล้วครับจบแล้ว
คือจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครับมันเป็นภาพยนตร์ที่มันมันมันมีความจริงอยู่มากเพราะว่าด้วยด้วยความที่ผู้กำกับเขาให้ให้ให้พวกเรานักแสดงนะครับเล่นเล่นแบบแสดงความเป็นตัวเองแบบเต็มที่อ่ะคือให้ให้โอกาสให้เกียรติเราในการที่แบบได้ได้แสดงในสิ่งที่เรารู้สึกไปกับตัวละครไปกับภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยผมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเลยทำให้คนที่เข้าไปดูเนี่ยจะได้จะได้รับความสุขอีกแบบหนึ่งที่ออฟเชื่อว่ามันน่าจะมันน่าจะตรงกับคนที่เข้าไปดูแน่นอน
ครับ
เอ็ม เอ็ม เอ็ม
ก็อย่ามองว่าเป็นภาพยนตร์แล้วนะครับเรื่องนี้มองว่าเป็นงานศิลปะดีกว่านะครับ
นี่ไงล่ะ
อารมณ์ศิลปิน
ผู้กำกับนะครับที่มีความละเอียดในการทำนะครับเวลาที่มันอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเขาตัดต่อแล้วก็กำกับมาได้ดีมากแล้วก็โดยเฉพาะนักแสดงหลายๆคนอาจจะเป็นนักร้องด้วยนักแสดงใหม่ด้วยที่เป็นพระเอกนางเอกนะครับแต่ผมรู้สึกว่าอยากเป็นอย่างนักร้องหลายๆคนที่มาเล่นเรื่องนี้ครับก็คือไม่ได้มีแค่ความสามารถที่การร้องเพลงอย่างเดียวอยากให้มาดูจริงๆเพราะว่า
เขาไม่ได้ชมพี่
มันมันมันน่าสนใจมากจริงๆแล้วก็น้องๆสองคนพระเอกน้องแอนด้วยจริงๆแล้วทุกคนแบบว่ามีแบบ
ครับ
มี sense มี skill ในการแสดงได้แบบมันมันไม่ใช่แบบมือใหม่เลย
อ่ะสงกรานต์ล่ะคะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับเรื่องแรกผมเหมือนกัน จริงแล้ว หลายคนจะมีคำถามว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้แบบว่าเรามากินเหล้าโชว์กันเหรอแต่จริงๆก็เปล่านะครับมันมีมีทั้งแบบมีเป้าหมายของชีวิตมีแบบว่าเหมือนกับว่ามีเหตุผลซ่อนอยู่ใน ในเรื่องนี้เหมือนว่าทำไมเราต้องสังคมทำไมเราต้องแบบมีเรื่องอะไรแบบนี้นะถ้าเกิดว่า บางทีบางคนอาจจะแบบว่าอาจจะว่าไม่เคยอยู่ในสังคมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองลองไปดูว่าเพื่อนเคยแบบเคยเกิดทัศนคติอะไรเงี้ยจริงปาร์ตี้ไม่ใช่เป็นแอลกอฮอล์อะไรเป็นเป็นนมบาง
ปาร์ตี้
ส่วนใหญ่เราปาร์ตี้
น้ำบ๊วย
นมสดเหรอ
พี่เอ็มนี่ไปประจำเลย
ใช่สุกี้
อ่ะ พระเอกพระเอก
เรียบร้อยไหมอ่ะพระเอก
พระเอกหน่อย
พูดสิลูก
คนสุดท้ายเลย
อ่ะปอนพูดลูกอ่ะ
พี่ครับเขาติดไวเลสแล้วครับไม่ต้องเอาไมค์ไป
ก็ก็อยากเชิญชวนให้ไปลองดูกันคือหนังชื่อว่า
ไหนขอดูซิขอดูซิ
ไปดูหนังครับผม ในโรงด้วย คือถึงชื่อรักหมดแก้วนะแล้วแต่ละคนเข้าไปดูเหมือนกันเนี่ยผมว่าแต่ละคนก็จะรู้สึกไม่เหมือนกันหรอกเหมือนกับเนี่ยน้ำที่เอามาให้เล่นเกมนะครับแต่ละแก้วก็กินกันจนหมดแก้วเหมือนกันแต่แต่ละแก้วมันก็คนละรสทั้งนั้น
เฮ้ย โอ้โห นี่ก็ถึงได้เป็นพระเอกไงมัน
แล้วก็
ชัดเจนเลย
ผลเลยอ่ะ
เชิญไปลองเชิญไปลอง
กิ่งก็รัก
ดูลองชิมกันได้ในโรงภาพยนตร์ครับผม
อ่ะแอนสุดท้ายลูก
คือเรื่องเนี้ยค่ะแอนแอน ไม่ไม่อวยไม่อวยหนังตัวเองดีกว่า แต่อยากท้าให้ไปดูดีกว่าว่าไปดูแล้วได้อะไรออกมา อย่าเพิ่งตัดสินว่าหนังเราทำมาเพื่อสนับสนุนคนกินเหล้านะคะ เพราะว่าทุกคนน่ะตั้งใจทำออกมาให้ทุกคนสนุกแน่นอนแอนว่ามันน่าการันตีโดยโดยศิลปินที่เป็นนัก entertainer มาเล่นเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความสนุกเนี่ยแอนว่ามันมีอยู่แล้วแน่นอน คนที่ไปดูต้องได้รับกลับมาแน่นอนค่ะความสนุก ถ้าไม่ได้รับกลับมาเนี่ยแอนให้แบบ
เอาเท้า
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กูพี่มึงนะ
เหรอ ค่ะค่ะนั่นแหละค่ะคือยังไงยังไงทุกคนต้องได้รับดูแล้วความสนุกค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ไปดูจริงๆค่ะ ทุกคนตั้งใจทำแล้วก็มันจะสร้างความสุขให้กับทุกๆ คนที่ไปดูค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะทั้งเจ็ดคนจากภาพยนตร์เรื่อง
ครับ รักหมดแก้วครับ
แก้ว
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
ดีครับ
วันนี้ไปชมกันนะคะก็ยังดีๆอย่างนี้นะคะ
เท่าที่ฟังดูน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นการพัฒนาของหนังไทยไปสู่ก้าวใหม่
มันแปลกไง
ครับ
มันมี
เป็นการเล่าเรื่องผ่านบทบทพูดมากกว่า
ใช่ค่ะต้องไปชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับนักแสดงทั้งเจ็ดท่าน
ครับ
ขอบคุณบางกอกแอร์เวย์บริบอนสกินนะคะขอบคุณมากๆเลย
True Visions นะครับ ชมรายการได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ทางแอปพลิเคชัน True Vision Anywhere ครับผม
เอาละค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องชมภาพยนตร์เรื่องรักหมดแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับครับผม
จริงๆจริงๆในเรื่องเป็นคู่กันหรือเปล่า
อืม
อืม อ่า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 
ปรบมือปรบมือ
ตบมือตบมือตบมือ
คำถามดี
ครับผมอ่ะ
ตกใจเลย
น้องเขาน่ารักนะ
เขาเป็นคนที่
เนี่ยฮะ
ถึงกับพูดไม่ออก
แสดงแสดงว่าในใจน้องไม่ได้คิดเรื่องดีได้คิดเรื่องดีมันพูดได้แล้ว
เอาเกลียดคนเขียนนี่มากเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ถ้ามีแฟนจริงๆจะเปิดเผยไหมถ้าเปิดกลัวเรตติ้งจะตกไหม
เออไหม
ไม่
ใช่หรือไม่ไง
อ๋อ